ได้รับพยากรณ์อากาศนั้นนะตอนบ่าย ก็บ่ายแก่ๆมาดู เราจะอย่างไรเราจะทำอย่างไร ก็ดู มาถึง ประมาณตีหนึ่ง เดี๋ยว ก็รู้สึกว่า ต้องดูต้องใช้ ไอทีหน่อย ใช้ Information Technology เราก็ใช้ Information Technology รู้สึกว่าแองเจล่านี่ จะแพ้แรง คือแพ้แรง จะต้องบอกต้องเผยให้ทราบ แพ้แรงนางมณีเมขลา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็คงเข้าใจ คงรู้จักนางมณีเมขลาพอสมควรแล้ว ก็เลยบอกไป ตอนตีหนึ่ง ว่าให้บอก กรมอุตุนิยมว่า พรุ่งนี้ จะหมายถึงพรุ่งนี้แบบไทยหรือพรุ่งนี้แบบฝรั่งก็ไม่ทราบ แต่ว่าพรุ่งนี้จะกลายเป็น depression จาก super typhoon เนี่ย จะกลายเป็น depression และต่อไปอีก2 วัน จะเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะอยู่แถวแถวไหหลำ หรือเข้าไปเมืองจีน ก็ตอบ ข้อพิจารณาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้น ก็ดูไอทีต่อไป เอ๊ดีนะ ที่เราพูดนะนับว่าถูกพอสมควร ควรจะถูกพอสมควร แต่ว่าทาง วิทยุ พวก CNN พวก BBC เขาก็ยังบอกว่าเป็นไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นอีก วันรุ่งขึ้นก็เป็นไต้ฝุ่นวันต่อไปก็เป็น Severe Tropical Storm หมายความ เป็น พายุโซนร้อนที่รุนแรง แต่ดูไม่รุนแรง เราก็ยืนยันว่า เมืองไทยไม่เป็น แล้วในที่สุด ท่านทั้งหลายเจอแองเจล่าที่ไหน ก็คงไม่ได้เจอ บิน เดินทางไปที่โน่นที่นี่ ก็ไม่เคยไม่ได้เจอคุณแองเจล่าเลย คุณแองเจล่าไม่เข้า แต่คุณสมิธบอกเข้า ขอโทษคุณสมิธนะ ก็หมายความว่า คุณสมิธวันก่อนนี้มาพบ แล้วก็ถามมายังไงก็เลยบอกว่าก็มอบให้ นางมณีเมขลาไปเจรจา ก็ได้ผลดี เขาก็ยังบอกว่าเป็นไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นอีก วันรุ่งคืนก็เป็นไต้ฝุ่นวันต่อไปก็เป็น severe tropical storm หมายความ เป็น พายุโซนร้อนที่รุนแรง แต่ดูไม่รุนแรง เราก็ยืนยันว่า เมืองไทยไม่เป็น แล้วในที่สุดท่านทั้งหลายเจอแองเจล่าที่ไหน ก็คงไม่ได้เจอ บิน เดินทางไปที่โน่นที่นี่เทคโนโลยี เราก็ใช้ information technology เอ๊ะรู้สึกว่าแองเจล่านี่ จะแพ้แรง คือแพ้แรง จะต้องบอกต้องเผยให้ทราบ แพ้แรงนางมณีเมขลา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็คงเข้าใจ คงรู้จักนางมณีเมขลาพอสมควรแล้ว ก็เลยบอกไปได้รับพยากรณ์อากาศนั้นนะตอนบ่าย ก็บ่ายแก่ๆมาดู เราจะยังไงเราจะทำยังไง ก็ดู มาถึง ประมาณตีหนึ่ง แล้ว ก็รู้สึกว่า ต้องดูต้องใช้ ไอทีหน่อย ใช้ information ที่จะอยู่แถวแถวไหหลำ หรือเข้าไปเมืองจีน ก็ตอบ ข้อพิจารณาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้น ก็ดูไอทีต่อไป เอ๊ดีนะ ที่เราพูดนั้นนับว่าถูกพอสมควร ควรจะถูกพอสมควร แต่ว่าทาง วิทยุ พวก CNN พวก BBC ตอนตีหนึ่ง ว่าให้บอก กรมอุตุนิยมว่า พรุ่งนี้ จะหมายถึงพรุ่งนี้แบบไทยหรือพรุ่งนี้แบบฝรั่งก็ไม่ทราบ แต่ว่าพรุ่งนี้จะกลายเป็น depression จาก super typhoon เนี่ย จะกลายเป็น depression และต่อไปอีก2 วัน จะเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำ